เฮ้ย เฮีย เฮ้ย เฮียกินขนมปังโอ้โหมาอีกแล้วโอ้ยพุ่งมาโอ้ยดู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  โอ้โห เฮ้ยดู เฮ้ย เฮ้ยมาอีกตัว เฮ้ย ไม่น่าเชื่อฮะ ดูดู เขาเลี้ยงปลา กับเต่า
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
เขาเลี้ยงปลา กับเต่า ตัวเฮ่มากินเฉยเลย ดูสิ หงอยเลยหงอยเลย เป็นไง อด ไงนี่ ดูสิ เต่า ดู เต่าเยอะฮะเต่าเยอะ
อุ้ยเต่าตัวใหญ่ด้วย
เนี่ย เขาเลี้ยงอาหารเมื่อกี้เนี่ย
น่ารักคะ
<laughs> แต่กินไม่ทัน โดนตัวเฮ่มาเอาไปกินก่อน
เยอะเลยค่ะก่อน
<laughs> ดู
มีปลาด้วยตะเพียน
เต่าเยอะ เต่าตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ไม่ทันเขาฮะนะ เห็นแล้วก็น่าสงสารเดี๋ยวน้าเล็กก็ต้องไป หาอาหารมาให้เขาดีกว่า กินอะไรดี มังสวิรัติอีกแล้ว กินเจอีกแล้วไปเดี๋ยวหามาให้ มาหาผักนี่แหละเอา ผักชายาผักคะน้าเม็กซิกันนี่แหละ เอายอดสวยๆไปให้ ปลากับเต่า เนี่ยรอย เราคอยดูนะว่ามันจะกินหรือเปล่า เนี่ย คะน้าเม็กซิโกคะน้าเม็กซิกัน ผักชายาแล้วแต่จะเรียกกัน อ้าวนี่ได้หอบใหญ่ๆเลยฮะนี่ เต็มไม้เต็มมือเดี๋ยวไป เอาไปให้ ปลากับเต่ากิน สงสารนะเมื่อกี้นะว่าจะไม่เอาให้แล้ว เห็นคนมาเลี้ยง ขนมปังปรากฏว่าตัวเฮ่มาแย่งไปกินหมด โอ้หงอยเลย ครับก็เป็นภารกิจดีๆเดี๋ยวน้าเล็กจะเอา อาหารให้ปลากับเต่านะเพราะเมื่อกี้
ต้นชัยยาให้ปลากับเต่าเลย
ใช่ เพราะว่าเมื่อกี้คนเอาขนมปังมาให้กินแล้วปรากฏว่าโดนตัวเฮ่แย่งไปกินหมดน่าสงสาร ก็เลยต้องไปหาอาหารมาให้นะ เดี๋ยวโยนให้เลยฮะ คืออยากจะให้เลี้ยงด้วยแต่ว่า ใบมันมียางไม่อยากให้จับ นะ เดี๋ยวลุงจับคนเดียว
สองสาม
โยนลงไปเลย
เต่ากินละ
เรามาดูว่า
ต้นชัยยา
ปลากับเต่า จะกินกันไหม
กินใบชัยยาไหมกินเห็นไหมที่รัก
เรียบร้อย
กิน
นะเดี๋ยวค่อยดูว่าปลาจะกินด้วยหรือเปล่า
นี่เนี่ยตัวนี้มาอีกละเนี่ย giant lizard มาอีกแล้ว
ไม่ทำอะไร
นี่ giant lizard มาพี่ นี่
โน่นฮะข้างล่างปลาก็กินนะปลาตะเพียนกินใบผักชายานะเพราะว่า ปลาตะเพียนเป็นปลากินพืชนะ เนี่ย นะรับรองว่าแป๊บเดียวหมดฮะนะ นี่
ยายโยนไปทางไหนเนาะ
ก็ ช่วงตรุษจีนไม่มีอะไรเลี้ยงก็เลี้ยงแบบเจนี่แหละครับนะ หาอาหารแบบธรรมชาติให้เขากิน โอ้โหดูฮะเยอะเลยดูที่น่ะเต่ามาเพียบ นู่นพุ่งมาเพียบเลยนู่น โอ้โห เยอะเยอะฮะเยอะเยอะเนี่ย นี่แหละครับอยู่กับธรรมชาตินะที่นี่เรามีเต่าเยอะ นี่ดูมาอีกตัวโอ้โหพุ่งเข้าหาเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยใครถ้าจะเลี้ยงปลาเลี้ยงเต่าแบบนี้เนี่ยก็ใช้อาหารแบบธรรมชาติฮะไม่ต้องเสียเงินเสียทอง
นั่งทำอะไร
นี่เนี่ย
ให้น้องดูเต่ากิน
นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยโอ้โหดำมืดเลย
ไงลูกแดนที่เสร็จมาด้วย
นี่แหละก็ถือว่าเป็น ที่เหมือนสวนสัตว์เลยให้เด็กๆมาดูกันนะ เนี่ย
เมื่อกี้พี่มังมองเห็น
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ